ทุกคนเป็นพยานนะ ว่ายายเด็กนี้ทำร้ายฉัน
เธอเคยทำร้ายฉันมาก่อน คราวนี้ ถึงตาของฉันบ้าง หนูอย่างเธอ หนีแมวฉันให้พ้นกันเลยกัน แต่ถ้ากลัวโดนตะปบ ก็หนีไปซะ
หนูอย่างฉัน จะไม่วิ่งหนีต่อไป แต่ฉันจะสู้ กับคนที่คิดจะรังแกฉัน
ได้ มาเลย